สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูติดอบรม คุณครูได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ได้ทบทวนความรู้ในวิดีโอ ซึ่งเรื่องที่คุณครูจะมาสอนวันนี้นะคะ เป็นเรื่องการหาค.ร.น.โดยการตั้งหาร หากนักเรียนคนใดดูคลิปแล้ว ยังไม่เข้าใจดูหลายรอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจ สามารถทักสอบถามคุณครูได้ที่แชท Facebook นะคะ ทักถามส่วนตัวได้ค่ะ เอาวันนี้เรามาเริ่มเรียนการหาค.ร.น.โดยการตั้งหาร การหาค.ร.น.โดยการตั้งหารนะคะ
หันพัดลมหันพัดลม
วิธีทำนักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง หาค.ร.น.ของ
พอ
30 36 และ
กระต่ายกับเต่า
48 โดยการตั้งหาร
กระต่ายกับเต่า
วิธีทำ
วันหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่ง
ให้นักเรียนเขียนนะคะ
ที่เจ้าเต่าตัวหนึ่งมันมีความคิด
30 36 48
ที่ ใจ ดังนั้น
ตั้งหารเลยค่ะ
มีกระต่าย
ตัวเลขไหนที่หารได้ทั้ง 30 36 48นะนักเรียนลองดูสิ
วิ่ง และหัวเราะเยาะ ด้วยความเชื่องช้าของ เจ้าเต่าโมโห
30 36 48
จึงท้าให้กระต่ายมาวิ่งแข่ง
นะทั้งหมดเป็นจำนวน
และกระต่ายก็รับท้า
คู่ดังนั้นเราก็จะเอาเลข
เจ้าเต่า
2 มาหาร 2 หาร 30 ได้
กระต่ายและเต่า
15 15 2 30 2 หาร
ตกลงกันว่าจะให้เสียง
36 ได้
ของเต่า
2 1 2 2 8 16 ใช่ไหมคะ
ขอให้สัตว์ มันลงมาเป็นพยานในการแข่งขันนี้
2 หาร 48 ได้
เมื่อสัญญาณนกหวีด
2 2 4 2 4 8
นัดให้แข่งขัน กระต่ายก็เริ่มวิ่งพร้อมกัน
เมื่อได้แบบนี้
แต่กระต่ายวิ่งเร็วกว่าเต่ามาก
15 18 24 เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ
ไม่ทันไรมันก็วิ่งนำเต่าไปไกลจนลับสายตา
ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ เมื่อยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะยังสามารถหารได้อีก
ขณะที่เจ้าเต่าและกระต่ายก็ช้าอย่างใจของ
เราก็นำตัวเลขที่
กระต่ายและเต่า
หารได้ทั้ง3ตัว
เมื่อกระต่ายวิ่งมา
ตัวเลขใดเอ่ย
ขึ้น
จำนวนใดเอ่ยที่หารได้ทั้ง15 18 24คิดสิคะคิดสิคะ
เมื่อกระต่ายวิ่งมาแล้วก็
ตัวเลข 3 3 หาร15ได้
รู้ว่าเต่า
5 3 หาร18ได้
จากจุดเริ่มต้น
6 หาร3หาร
ได้ใน
3 หาร 24 ได้
กระต่ายจึงหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่
8
และเผลอหลับ
นะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะ ดูนะคะ หมดหรือยังคะ
เวลาผ่านไปจนได้ที่
ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด
กระต่ายเกิดใจถึงขึ้นมา
ยังมีตัวเลขอีก2 ตัวที่สามารถหารต่อได้อีก 5เป็นจำนวนเฉพาะและเราดึงลงมาเลยค่ะ
มันรีบวิ่งไป เพื่อให้ถึงเส้นชัย
แต่ยังเหลือ6กับ
แต่ก็เสร็จไปแล้ว
8ซึ่งสามารถหารต่อได้อีก
เพราะข้าวปากของกระต่าย
6 อะไรหาร 6 ได้
สิ้น
8 อะไรหาร 8 ได้
หมาทั้งสามหมาพากันแสดงความยินดีให้กับ
6 กับ 8 เป็นจำนวนคู่ตัวเลขที่หารได้ก็คือเลข
ผู้มี
2 2 หาร 6 ได้ 3 2 หาร 8 ได้
จุ๋มจิ๋ม
4
ไป
เสร็จหรือยังคะ นักเรียนจะบอกว่ายังไม่เสร็จค่ะคุณครูยังไม่เสร็จค่ะคุณครูเพราะ4ยังสามารถหารต่อได้อีก
หมา
แต่เราจะหารแค่นี้นะคะเพราะว่า เมื่อกี้นะคะ มันยังเหลืออยู่2ตัว
หมา
คุณครูก็เลยหารต่อแต่ตอนนี้มันเหลืออีกแค่ตัวเดียวเราจะไม่หารต่อเราจะจบการหารเพียงเท่านี้เสร็จหรือยังในการหาครน.เมื่อเราหารเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะคะขั้นตอนของการหาครน.
เพราะ
เมื่อเราหารเสร็จแล้วนะคะ ครน.ของ30 36และ
ทำให้ชาวบ้านแห่
48
กันไปก่อน
คือ
เจ้าของกิจการกับวัวบริษัท
ให้นักเรียน
จึงเห็นเครื่องเตือนให้รู้ว่า
นะคะ
หมากำลังเดินเข้ามา
นำตัวเลขทั้งหมดเลยค่ะ
เกเรคิดว่าต้องมาให้เครื่องประดับ
ให้นักเรียนนำตัวเลขทั้งหมดเลย
จึงรีบ คิด เรียก มา
ที่เราเขียนไว้ข้างหน้าและเขียนไว้ข้างๆ
ดูสิจำไว้นะ
งงไหมคะ
ทำด้วยของสวยงามอย่างนี้จะชนะ
งงไหมคะ
หมาเกเรชวนกันพูด
ไม่งงนะคะ
หมาตัวอื่นไม่เคยเห็นแต่พอมา จึงพากันชื่นชม
คือ 2 ตัวนี้นะคะ คูณ
หมาตัวหนึ่งเห็นกับขบวนเป็นอย่างดี
3 ตัวนี้นะคะ คูณ2 ตัวนี้นะคะ
แต่เป็นตัวอย่างไม่ใช่เครื่องประดับสักหน่อย
คูณ
แต่เป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่าหมา
5 คูณ 3
ชอบ
คูณ4เท่ากับ720
เมื่อหมาทั้งหลายได้รู้ความดี
งงไหมคะ
ก็ไม่มี
ก่อนหน้านี้ ที่เราเรียนเรื่อง
หมากัดคน
หรม. การหาหรม.
เป็นคนไม่ไว้ใจ
โดยการตั้งหาร เมื่อเราหารเสร็จแล้วเราจะเอาเฉพาะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า
แต่มองแล้วมานี้
มาคูณกัน
รถเด่น
แล้วเราก็จะได้ หรม.ของตัวนั้นๆ
เดินทางสบายไปได้ทุกที่ด้วยรถสีนี่คือรถ
แต่การหาครน. เมื่อเราหาออกมาได้แล้วเราเอาตัวเลขทั้งหมดเลยค่ะที่อยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างล่าง
นั่งมอไซค์
เอาทั้งหมดมาคูณกันแล้วเราก็จะได้คำตอบ
นั่งได้สี่ล้อ รถพ่วงสองล้อนั่งต่อรวดเร็ว
ดังนั้น
รถไฟ
ครน.
ไฟฟ้า
ของ
ไฟฟ้า
30
เดินทางเมืองใหญ่ไปรถไฟฟ้า
36 48
ถึงจุดหมายเร็วกว่า
คือ
ใช้เวลานิดเดีย
720
มันจะไป
ว
ตอบ
จะไป
นี่
720ง่ายไหมคะการหาครน.โดยการตั้งหาร
เครื่องบนฟ้าบิน
ง่ายมากเลยค่ะ
ไปไกลเครื่องบินลำใหญ่ไปได้ทั่วโลก
ไปด้วย
เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ทำอีกสักหนึ่งตัวอย่าง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น
นั่งรถตุ๊กตุ๊กสนุกจริงๆสามล้อออกวิ่งปุ๋งปุ๋งชมวิว
ตัวอย่าง ตัวนี้นะคะ
รถบัส
การห
รถบัสคันใหญ่นั่งสบายดีถึงได้หลายที่มาสิไปเที่ยวด้วยกัน
าครน.
อย่าไป
ของ 24
ป้าไม่
56 และ
ปีนรถไฟวิ่งไปบนรางชมวิวข้างทาง
66 โดยการ
สุด
ตั้งหารตัวอย่างตัวนี้นะคะคุณครูนำมาจากหนังสือคณิตศาสตร์นะคะหนังสือคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่6เล่ม1ของอจท.นะคะหน้าที่29ข้อ4ใหญ่ ข้อที่12ข้อย่อยนะคะข้อย่อยที่12ข้อ4ใหญ่
ดวงอาทิตย์สดใสปุ๋งปุ๋งเล่นขายของ
วิธีทำ
ไม่แห้ง ไปตลาดที่ตลาดที่ตุ๊กตุ๊กอยากไปอยากไป
นักเรียนก็ตั้งเลยค่ะ 24 56 66เอาดู
คุณครูว่ามีอะไร
24 56 66 อะไรหารตัวเลขนี้ได
คุณแม่เอ่ยภาษาไว้ ของควรหยิบกระ
้ ทั้งหมดเป็นจำนวนคู่
ได้เร็วมาก อยากไปไวๆ
หาง่ายๆทำง่ายๆเลยค่ะทั้งหมดเป็นจำนวนคู่เราก็เอา2หารเลย2 1 2 2 2 4 2 2 4 2 8 16
ผมฉลาดปุ๋งปุ๋งยิ้มแฉ่ง ของสดของแห้งตั้งแต่มาสาย
2 3 6 2 3 6
ปุ๋งปุ๋งลืม ติดคืนแน่ ไม่หลงแน่แน่จูงมือเดินไป
ต่อไป
จูงรอ
12 28 33
ค่ะ
ตัวเลขทั้ง3ตัวนี้
นั่งสองสาวหอยทะเลนี่นะมีอะไรบ้าง
ตัวเลขไหนหารได้เอ่ย แม่3หารได้ไหม3 4 12 3คูณอะไรได้28มีไหมคะ
แม่ยกซื้อป สุขสะอาดดี
ไม่มีใช่ไหมคะ
กลิ่นเหม็นไม่มี
ถ้างั้นเราหาร
แม่ถูกใจใส
12 กับ 28
แผงขายผัก มีผักสะอาด
2 2 6 12 2 1 2
อะไรบ้าง มีผัก
2 4 เป็น 8 33 ดึงลงมาเลยค่ะ
คะน้า
ต่อไป หารต่อได้อีกไหมคะ
ถั่วฝักยาว
ดูค่ะ ดูค่ะ 64 33
ผักกาด
เอาแม่3หารไหมคะ ลองเอาแม่3หาร 3หาร 6 3 2 เป็น 6 14 14หาร 3หาร 14 ไม่ได้ดึง 14 ลงมาเลยค่ะ
กินผักดีดีมีวิตามินมากมาย
3 3 1 เป็น 3 3 1 เป็น
แผงขายผลไม้ ใหญ่โต
3 หารต่ออีกไหมคะ
มีอะไรบ้าง
หารต่อค่ะ เพราะว่ามันสามารถหารได้อีก 2 2 1 2 2 7 14 11 ดึงลงมา
ส้มโอ
เลข 1 เลข 7 เลข 11 หมดแล้ว
มังคุด
จบแล้ว
คุณแม่ใจดีแวะซื้อผลไม้
ครน.ของ
แผงขายของชำสารพัน
ครน. ของ
สารพัด เครื่องปรุงต้องเทศบาลเดียวดาย
24 56 และ
คุณแม่ซื้อเครื่องปรุงสำคัญ
66 คือ
ทั้ง มีอะไรบ้าง
2 คูณ
น้ำปลา
2ดูนะคะ
น้ำตาล
คือเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
น้ำตาล
คือ2คูณ2คูณ3คูณ2คูณ1 คูณ7 คูณ 11
ซอสปรุงรส น้ำตาลหรือน้ำตาล จะเถียงทำไมเดี๋ยวนี้ น้ำตาล
คือ
พริกไทย
เท่ากับ2คูณ 2คูณ 3 2 2เป็น4
ซอส มะเขือเทศ
4 3 12 12 2เป็น24 24 คูณ 1เป็น 24 24คูณ7เป็น168 168 คูณ 11 เท่ากับ
แผงขายไข่มีไข่อะไรบ้าง ไหนไข่นกกระทาดูดีๆมีไข่อะไรบ้าง
1,848 ดังนั้น
ซื้อไข่ต้องคอยระวัง เพราะไข่เปลือกบางจะแตกได้ง่าย
ค
แม่ฝากรถตำส้มตำ
รน. ของ
ซื้อไอติมของกลับบ้าน ผม
24
ดีใจ
56 และ
ไอศกรีม หลายรสหลากสีอิ่มอร่อยดีหวานเย็นชื่นใจ
66 คือ 1,848 ตอบ
ยาย กลับบ้านช่วยคุณแม่ทำอาหาร ถึงจะ
8 หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษานะคะ ได้ศึกษาการหาค.ร.น. โดยการตั้งหารจากคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 29 นะคะ แบบฝึกหัดข้อ 4 ใหญ่ทำตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 12 วันนี้คุณครูไม่อยู่นะคะ ให้นักเรียนศึกษาเสร็จแล้ว ศึกษาคลิปวิดีโอนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 29 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ทำได้นะคะ วันนี้คุณครูขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ